สวัสดีนักลงทุนที่รัก บริการวิเคราะห์กำลังติดต่อกับคุณ GURU Markets ขอบคุณมากที่ช่วยเรา ความช่วยเหลือทุกรูปแบบอยู่ในคำอธิบาย ผู้ชมที่รักฉันขอให้คุณยกนิ้วโป้งให้กับวิดีโอนี้ล่วงหน้า การกดชอบของคุณเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการพัฒนาช่อง GURU Market ตอนนี้เราจะวิเคราะห์ตัวชี้วัดพื้นฐานของบริษัทในปัจจุบัน DMC Global Inc. Ticker BOOM การตรวจสอบอิงตามข้อมูลปัจจุบันณเวลานั้น 17 กันยายน 2024 ตามการจำแนกประเภท Market บริษัท DMC Global Inc. อยู่ในหมวดหมู่ย่อย Metal Color มีองค์กรเข้าร่วมการประเมินถึง 48 องค์กร ซึ่งถือว่าเป็นตัวแทนได้ดีมาก เราเริ่มต้นด้วยข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับบริษัท หากจำเป็นคุณสามารถหยุดวิดีโอชั่วคราวได้ คุณสามารถพิจารณาแต่ละพารามิเตอร์ขององค์กรได้ละเอียดยิ่งขึ้น การเข้าถึงฐานข้อมูลพร้อมการจัดหมวดหมู่ ticker นั้นฟรีและเปิดกว้าง เอาล่ะเพื่อนๆในที่สุดเราก็จะเริ่มกันแล้ว มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดของบริษัท DMC Global Inc. มีมูลค่า 0.22 พันล้านดอลลาร์ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดของหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ 432 พันล้านดอลลาร์ DMC Global Inc. คิดเป็นสัดส่วน 0.051% นี่เป็นหนึ่งในบริษัทขนาดเล็กมากในหมวดหมู่ย่อย มูลค่าตามงบดุลของบริษัทอยู่ที่ 0.41 พันล้านดอลลาร์ ด้วยมูลค่าตามประเภทย่อยที่ 161 พันล้านดอลลาร์ DMC Global Inc. คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ 0.253 โดยการเปรียบเทียบหุ้นที่ถือครองในตลาดหลักทรัพย์ และการใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ในงบดุลเราจะเห็นได้ดังต่อไปนี้ แบ่งปัน DMC Global Inc. ในหมวดหมู่ย่อย เมื่อประเมินมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดคือ 0.051% มูลค่าตามบัญชีเท่ากับร้อยละ 0.253 นี่คือส่วนแบ่งมูลค่าตลาดที่เพิ่มขึ้น 396% การประเมินส่วนแบ่งการตลาดของบริษัท และมูลค่าตามบัญชีของหมวดย่อย D1 คะแนน การประเมินโดยรวมของบริษัท DMC Global Inc. จะถูกนำเสนอในตอนท้ายของการทบทวน โปรดดูความคืบหน้าของการวิเคราะห์อย่างครบถ้วน หนี้ขององค์กรที่อยู่ระหว่างการศึกษามีจำนวน 0.13 พันล้านดอลลาร์ หนี้สินทางการเงินต่อการแปลงสภาพเป็นทุนในงบดุลคิดเป็นร้อยละ 31.7 ของเงินทุนของบริษัท คะแนนตามระดับหนี้ของบริษัท D1 คะแนน อัตราส่วนราคาหุ้นต่อกำไรของบริษัทคือ 16.9 ค่าเฉลี่ยในหมวดหมู่ย่อยคือ 17.4 และต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในหมวดหมู่ย่อย 3% การประเมินอัตราส่วนมูลค่าตลาดต่อกำไรของบริษัทเปรียบเทียบกับบริษัทในกลุ่มย่อย D1 คะแนน กำไรในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ 13 ล้านดอลลาร์ รายได้ล่วงหน้าในช่วง 12 เดือนข้างหน้าคาดว่าจะอยู่ที่ 19 ล้านดอลลาร์ และมากกว่าปัจจุบันถึง 53.7% การประเมินตัวบ่งชี้กำไรที่คาดการไว้ในอนาคตโดยเปรียบเทียบกับในหมวดย่อย D1 คะแนน ราคาของบริษัทต่อยอดรายได้คือ 0.3 ค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยที่ 2.1 ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยถึง 86% การประเมินมูลค่าตลาดของบริษัทต่อตัวชี้วัดรายได้เปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทประเภทย่อย D1 คะแนน รายรับในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ 680 ล้านดอลลาร์ รายได้ในอนาคตในช่วง 12 เดือนข้างหน้าคาดว่าจะอยู่ที่ 1,050 ล้านดอลลาร์ และมากกว่าปัจจุบันถึง 54% การประเมินตัวบ่งชี้ปริมาณการขายที่คาดการไว้ในอนาคตเปรียบเทียบกับตัวบ่งชี้ในหมวดย่อย D1 คะแนน อัตรากำไรจากการขายอยู่ที่ร้อยละ 1.9 โดยมีค่าเฉลี่ยในหมวดย่อยที่ร้อยละ 12.3 ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ร้อยละ 10.5 การประเมินความสามารถในการทำกำไรจากการขายโดยเปรียบเทียบกับตัวบ่งชี้ในหมวดย่อย ยอมรับได้ 0 คะแนน โดยมีส่วนแบ่งของบริษัทตามจำนวนบุคลากรแยกตามประเภทย่อยเท่ากับร้อยละ 0.893 นี่คือส่วนแบ่งมูลค่าตลาดที่เพิ่มขึ้น 1,651% และนี่แสดงให้เห็นถึงความไม่สมดุลของมูลค่าหุ้นของบริษัท DMC Global Inc. มีแนวโน้มที่จะประเมินต่ำเกินไป จำนวนเงินทุนสำหรับพนักงานแต่ละคนขององค์กรคือ 121,000 ดอลลาร์ และในหมวดหมู่ย่อยมี 2,144,000 ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและตัวชี้วัดขององค์กรคือร้อยละ 94.4 การประมาณปริมาณเงินทุนในตลาดต่อพนักงานเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย D 0.5 คะแนน กำไรของบริษัทต่อพนักงานอยู่ที่ 7,000 ดอลลาร์ ค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือ 122.9 พันดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อย และผลการดำเนินงานของบริษัทคือ 94% การประมาณกำไรต่อพนักงานบริษัทเป็นรายบุคคลเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทประเภทย่อย ทนได้ 0 คะแนน ส่วนแบ่งการขายต่อพนักงานบริษัทอยู่ที่ 380,000 ดอลลาร์ ตามหมวดหมู่ย่อย 997,000 ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อย และผลการดำเนินงานของบริษัทคือ 162% การประมาณยอดขายต่อพนักงานบริษัทแต่ละคนเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย ทนได้ 0 คะแนน ปริมาณธุรกรรมระยะสั้นอยู่ที่ 2.5% โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยที่ 4.4% นี่เป็นตัวบ่งชี้ถึงความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นจากการถูกบีบระยะสั้น ตัวบ่งชี้ทางเทคนิค SI 14 แสดงระดับร้อยละ 39 ของบริษัท DMC Global Inc. ในขณะที่หมวดหมู่ย่อยระดับนี้อยู่ที่ประมาณร้อยละ 49 ในทางเทคนิคเอกสารประเภทย่อยมีมูลค่าสูงกว่า DMC Global Inc. เปรียบเทียบความเคลื่อนไหวของราคาหุ้นของบริษัท DMC Global Inc. และบริษัทประเภทย่อย เราเห็นว่าในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาหุ้นของบริษัท DMC Global Inc. มีพลวัตลบ 57.2% เทียบกับการเปลี่ยนแปลงราคาในหมวดย่อยลบ 12.5% สิ่งนี้ไม่ได้บ่งชี้อะไรอย่างชัดเจน แต่เราต้องคำนึงถึงข้อเท็จจริงนี้ ผลลัพธ์โดยรวมมีดังนี้ 6.5 จาก 10 คะแนนผลลัพธ์เฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือลบ 0.7 คะแนน หากคุณมองอย่างกว้างๆภายในตลาดสหรัฐอเมริกาทั้งหมดโดยทั่วไป คุณจะเห็นว่าคะแนนเฉลี่ยของตลาดทั้งหมดโดยรวมคือ 0.3 คะแนน เทียบกับคะแนน 6.5 คะแนนสำหรับ DMC Global Inc. มาดูตารางการสั่งซื้อกันใครๆ ก็ใช้ได้ลิงก์อยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ ตารางคำสั่งซื้อประกอบด้วยการตัดสินใจทั้งหมดที่เกิดจากข้อมูลการประเมินมูลค่าหุ้นและระบบอ้างอิง GURU Market การเข้าถึงตารางคำสั่งซื้อนั้นฟรีและเปิดลิงก์ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ อันเป็นผลมาจากการวิเคราะห์ DMC Global Inc. ระบบการประเมินข้อมูลและการอ้างอิง GURU Market มีการตัดสินใจ เปิดคำสั่งซื้อด้วยเหตุผล DMC Global Inc. บริษัทที่มีมูลค่าต่ำที่สุดในประเภทย่อย ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบและใช้งานข้อมูลและระบบอ้างอิงจาก GURU Market คุณคือผู้ชมที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกอย่างแท้จริง